รู้มั้ยวัดนี้เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าเสือ กษัตริย์อยุธยาเลยนะขาวพาเที่ยววัดไทรวัดเก่าแก่คู่ชุมชนบางขุนเทียนจอมใครจะรู้
ยายนะ ทอง
วัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าเสือ
เคย
หรือสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเก้า ของกรุงศรีอยุธยาเลยท่านเสด็จประพาสทางน้ำได้มาประทับค้างคืนที่นี่
ตอนนะ
ตำหนักทอง เรือนไม้โบราณอายุกว่า สามร้อย ปีตำหนักทองหลังนี้ลงรักปิดทองทั้งในและนอกสวยงาม
ตำ
ต่อมาพระองค์ยังอุทิศให้เป็นกุฏิสงฆ์อีกด้วยวัดนี้แต่ก่อนเรียกวัดชัย
วัด
พูดเพี้ยนตามสำเนียงจนกลายเป็นวัดไทรตามต้นไทรใหญ่หน้าวัดนั่นเอง ด้านในวัดมีโบสถ์สองสมัย โบสถ์ใหม่ประดิษฐานพุทธมงคลอภิปูชนี
พระ
พระประธานปางมารวิชัย โบสถ์เก่าตั้งแต่ปีพศสองสี่หกหนึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายสีแดงสวยงามมีรูปหล่อของหลวงปู่อ๋อย
โบสถ์ ประ ยัง
เกจิอาจารย์ชื่อดังให้สักการะ และยังมีหอระฆัง
และ
หอกลองโบราณเก่าแก่ให้ชมอีกด้วยเที่ยววัดแล้ว
เดิน
อย่าลืมเดินเลียบริมคลองสนามชัย บรรยากาศร่มรื่นเดินมีหลังคาทอดยาว
ทาง
กันแดดกันฝนได้สบาย แถมยังให้อาหารปลาได้ด้วยนะ ใครที่ชอบทำบุญต้อง love แน่ๆ ที่สำคัญต้องมาช่วงเช้าห้ามพลาด
ที่
ตลาดเช้าวัดไทรของขายตั้งแต่ปากซอย
มี
จนถึงศาลาท่าน้ำ มีแม่ค้าเรียงรายขายของสดของกินพื้นบ้านอร่อย ราคาถูก ใครมาซื้อของก็เหมือนได้กระจายรายได้สู่ชุมชนไปในตัวแม้วันนี้จะไม่มีตลาดน้ำแบบเมื่อก่อนแล้วก็ยังมีวิถีชาวบ้านริมคลองให้เราได้เห็นอยู่
ถึง แต่ก็
ชวนให้ประทับใจจริงๆฉะนั้นใครอยากเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
เพราะฉะนั้น
ได้ไหว้พระ และได้ช็อปของอร่อยๆแบบบ้านๆที่ตลาดเช้าวัดไทรรับรองติดใจแน่นอนเที่ยววัดไทรกันนะ
ต้องมา และมาเที่ยว
อยู่ซอยเอกชัย ยี่สิบสาม จอมทอง กรุงเทพทุกวันตั้งแต่ตีสี่ถึงสิบโมงเช้า
เปิด
แต่วันเสาร์อาทิตย์จะคึกคักมากกว่าทุกวัน